สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมา Happy New Year กัน สวัสดีปีใหม่กันล่วงหน้าเนาะ เราจะมาอ่านไพ่ให้กับคนที่เกิดราศีพฤษภลัคนาพฤษภคนที่เกิดราศีพฤษภเป็นคนธาตุดินเนาะ ลักษณะนิสัยเขาก็เป็นคนอึดถึกทน แข็งแรงทำอะไรทำจริง ชอบเรียนรู้ ชอบการทำงาน เป็นคนรักใครรักจริงเนาะ มา เรามาอ่านไพ่กันตั้งแต่วันนี้ที่คุณเข้ามาดูคลิป ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคม 2566 เนาะ เป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ เราจะอ่านในเรื่องของความสุข ความโชคดี เรื่องดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนที่เกิดราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ เราอธิษฐานให้ดูทั้งราศีและลัคนาเลยนะ ของเราเป็นการอ่านแบบไทยนะคะ การอ่านแบบนี้เป็นการอ่านแบบ general reading เราไม่ได้เจาะจงคนใดคนหนึ่ง บางทีอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ มาดูกันเลย ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภในช่วงนี้ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ คุณกำลังจะได้เจอความสุข ความสมหวัง ความโชคดีในเรื่องใด อะไรกระโดดออกมา อะไรเนี่ย The Hangman The Hangman เป็นลักษณะของการ พัก หยุด มีใครบางคนอาจจะถูกออกจากงาน ตกงาน ว่างงานมานานแล้ว แต่ว่าในลักษณะของ The Hangman เขาเป็นลักษณะของคนที่ห้อยหัวเนาะ เขายืนห้อยหัวอยู่เนาะ เขาเป็นคนคิดต่างเนาะ เขาเป็นคนคิดไม่เหมือนคนอื่น เขาเป็นคนคิดนอกกรอบ เป็นคนที่มองอะไรไม่เหมือนคนอื่น ลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนเห็นไหมว่าเขามีเป็นเหมือนเป็นแสงออกมาจากศีรษะเขาเนี่ย เขาเป็นลักษณะของการที่เหมือนเขาคิดอะไรออกได้บางอย่าง เหมือนเขารู้ได้ด้วยตนเองว่าเขาควรจะทำยังไงกับชีวิตต่อจากนี้ดี ในเรื่องของ การดำรงชีวิต การงาน เนี่ย เหมือนว่าเขาจะคิดได้เนี่ย เนาะ มา ดูกันต่อ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของสุขภาพนะ The Hangman เขาบอกว่าให้ระวังเรื่อง ขา เข่า ข้อต่อ เอ็น ทั้งหลายเนี่ย โดยเฉพาะหัวเข่าข้างขวานะคะ ระวังเรื่องของการปวดศีรษะไมเกรนด้วยนะ ดูกันต่อความสุขความโชคดีใดที่คุณคนราศีพฤษภลัคนาพฤษภกำลังจะได้รับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะ 2565 ที่กำลังจะข้ามไป 2566 นี่แหละ <coughs> ว้าว King of Cup King of Cup เขาเป็นลักษณะของคนที่อายุมากกว่าเราเนาะ เขาจะมาให้หยิบยื่น เรียนรู้ในเรื่องของความรักกับเรา เหมือนเขาจะ มาสานสัมพันธ์น่ะ สานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักกับเรา เหมือนเขาจะแบบว่าเข้ามาเรียนรู้เข้ามา มีมิตรภาพ มีไมตรีที่ดีกับเราอะ เขาจะเป็นผู้ใหญ่ที่จะเข้ามาช่วยเราในเรื่องของงาน คลี่คลายปัญหาต่างๆที่เราแบบว่ายังคิดไม่ออก คิดไม่ได้เนี่ย ชีวิตของเรามันเหมือนแบบพอเจอเขาแล้วมันจะราบรื่นขึ้นเนาะ เขาเป็น <coughs> King of Cup มันจะเป็นลักษณะของคนใจดี มีน้ำใจ ลักษณะของเขาจะเป็นคนแบบลักษณะคนผู้ชายอบอุ่นนะถ้าเป็นผู้ชายเขาเป็น King เนาะ เราเลยอ่านให้เป็นผู้ชายเนาะ เป็นลักษณะของคนอบอุ่นใจดีเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องของคน ถ้าเป็นคนที่บ้านก็อาจจะเป็นคุณพ่อก็ได้ที่เขาแบบจะเข้ามาช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเงินหรือในเรื่องของงานนะคะ มาดูกันต่อ ความสุขความโชคดีใดที่คุณกำลังจะได้รับในช่วง เทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ว้าว The World The World หมายถึงไพ่ที่เป็นไพ่ Major Arcana ใบสุดท้าย มันหมายถึงลักษณะของการจบ แต่เป็นการจบแบบสมบูรณ์แบบ Happy Ending เนี่ย ชีวิตของคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้เดินทางไปทางไกลต่างประเทศนะ คุณมีเกณฑ์จะได้พบกับชาวต่างชาติด้วยนะ ชีวิตของคุณจะพบเจอกับความสุข ความสุขครั้งนี้ ความสุขไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักนะ ครั้งนี้มันจะยั่งยืน เหมือนว่าคุณเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกเนาะ ความ คิดของคุณน่ะมันจะแบบว่าทำให้คุณแบบว่าได้เรียนรู้ ได้รู้ถึงแก่นแท้ของความรักว่าจริงๆแล้วความรักมันคืออะไร เรามาอยู่ด้วยกันเพราะอะไร เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร พอรู้แล้วอะ เขาเรียกว่าเราเหมือนแบบเราผ่านชีวิตอะไรมาเยอะแยะมากมายแล้วใช่ไหม พอถึงจุดเนี้ยเรารู้แล้วว่า ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันเป็นยังไง คือคุณแบบว่ามีความสุขสมบูรณ์ขึ้น สุขสมหวังมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานหรือในเรื่องของเงินนะ สุขภาพก็จะดีจะแข็งแรงนะคะ The World เนาะ จบสวยเลยล่ะ <laughs> ดีใจด้วยเนาะ มาดูกันต่อความสุขความสมหวังในเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงเทศกาล ปีใหม่นี้ Happy New Year นะ ว้าว Queen of Wands Queen of Wands เป็นลักษณะของหญิงแกร่ง หญิงเก่ง ทำงานเก่ง คุณเป็นคน มีเสน่ห์นะ พูดจาหลายคนก็รัก คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่เป็นเหมือนลักษณะของคนธาตุไฟอ่ะ เป็นคนที่ทำงาน คล่อง ทำงานคล่อง ทำงานเป็น เป็นเหมือนแบบคนที่ทำงานที่เป็นลักษณะของเจ้าของกิจการ คุณก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้างานของคุณจะพัฒนาแล้วก็จะโดดเด่น งานของคุณจะสำเร็จไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรเนาะ เพราะคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วเนาะ มันหมายถึงโอกาส ดอกทานตะวันเนี่ยมันหมายถึงความรุ่งโรจน์สดใส ในเรื่องของงาน เหมือนโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามาหาเราในเรื่องของงานด้วยเนาะ งานของคุณจะกำลังจะพัฒนาแล้วก็จะสำเร็จในที่สุดนะคะ เนี่ย คุณเป็นถึงควีนเลยนะ มาดูกันต่อ นอกจากความรัก นอกจากเรื่องงานแล้ว คุณจะได้รับความสุขในเรื่องใดอีก คนที่เกิดราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ เหมือนมีใครบางคนกำลัง นี่ Page of Wands ใครบางคนกำลังรอข่าวสารข้อมูลจากทางไกล ต่างชาติ ต่างประเทศหรือเปล่าเนี่ย คุณกำลังจะได้รับข่าวสารข้อมูลนั้น ข่าวสารข้อมูลนี้มันอาจจะเป็นในลักษณะของเรื่องของงานก็ได้ งานใหม่ ข้อมูลใดๆที่กำลังจะแบบว่าที่เรารอคอยอยู่เรากำลังจะได้รับเนาะ มาดูกันต่อนะคะ คนราศีพฤษภลัคนาพฤษภคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเรื่องดีความสุขใด The Hermit เป็นไพ่ประจำราศีกัน ที่เราพูดผิด ไพ่ประจำราศีกันเนาะ The Hermit เป็นไพ่ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือช่วงนี้อาจจะมีคนมาส่องมาดูโซเชียลออนไลน์ของคุณอยู่ โซเชียลของคุณอยู่ก็ได้เนาะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะอยาก ศึกษา อะไรสักอย่างหนึ่งอะ มันมีเรื่องที่แบบว่าอยากจะศึกษา อยากจะไปเรียนรู้ อยากจะไปปลีกวิเวกอยู่คนเดียว ชีวิตอยากสันโดษ อยากจะไปปฏิบัติธรรมก็ได้นะเนี่ย ในบางคนเนาะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้อาจจะไปถือศีลปฏิบัติธรรม สวดมนต์ข้ามปีอะไรแบบนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่กำลังจะได้ไปทำในเรื่องนั้นๆเนาะ เป็นลักษณะของ Hermit เขาเป็นลักษณะของคนที่เป็นนักพยากรณ์ อ่านไพ่ทาโร่ก็ได้เนาะ แต่ว่า The Hermit เขาเป็นลักษณะของถ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ก็หมายถึงคุณมีพ่อปู่ฤาษีหรือพ่อปู่108พระองค์ หรือไม่ก็พญานาคปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะคะเนี่ย งานของคุณจะดี เงินจะ ปกติแล้ว The Hermit เขาเป็นลักษณะของคนที่ ประหยัดมัธยัสถ์น่ะ รู้จักกิน รู้จักเก็บเนาะ ไม่ค่อยใช้จ่ายอะไรสุรุ่ยสุร่ายเนาะ มาดูกันต่อนะ สามถ้วย คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เฉลิมฉลอง รื่นเริง มีเกณฑ์ที่กำลังจะได้แต่งงานนะเนี่ย ใครคนโสดมีเกณฑ์จะได้ถูกขอมั่นหมายแต่งงานนะ คนมีคู่ คุณมีเกณฑ์กำลังจะ ตั้งครรภ์เนาะ เนี่ย ในเรื่องของการ สามถ้วยเป็นลักษณะของการเฉลิมฉลองยินดี ความสุข ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใดๆเนี่ย คุณกำลังจะได้รับมันนะ ในช่วงเทศกาลนี้นะคะ ว้าว ไพ่ดีมากเลยอะ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังประทานพรให้กับคุณนะ ขอดีๆเนาะ เขาให้นะ มาดูกันต่อ ความสุขความสำเร็จความโชคดีใดในเรื่องใดที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ราศีพฤษภลัคนาพฤษภเนาะ ว้าว The Hierophant <laughs> พูดผิด The High Priestess ขอโทษเราพูดผิด The High Priestess เป็นลักษณะของคนที่มีหยินและหยางในคนเดียวกัน คุณเป็นลักษณะของคนที่มีลางสังหรณ์น่ะ คุณเป็นคนที่ละเอียดอ่อนเนาะ ทำงานที่เกี่ยวกับบัญชี การเงิน การตรวจสอบเนี่ย คุณจะทำมันได้ดี High Priestess เขาเป็นลักษณะของไพ่หมายเลข2เนาะ ถ้าคุณจะคบใครในช่วงนี้เนาะ ให้คุณศึกษาเรียนรู้ให้ดีๆว่าเขามีใครอยู่ก่อนหรือเปล่าเนาะ ไพ่นี้มันขึ้นเนาะ เราเลยอยากเตือนนะคะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ไพ่2ใบนี้เป็นไพ่ของคนที่มีจิตสัมผัสมีญาณพิเศษเนาะ เป็นลักษณะของคนที่เป็นหมอดู นักอ่านไพ่ทาโร่ก็ได้นะเนี่ยเนาะ คุณทำงานที่เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาคนอื่น คุณจะทำได้ดีนะคะ การให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคนอื่นเนาะ ใครมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมาปรึกษาคุณ คุณก็จะให้คำปรึกษาเหล่านั้นได้ดีเนาะ Queen of Swords Queen of Swords เป็นลักษณะของคนที่มุ่งมั่นเด็ดเดี่ยว ทำอะไรทำจริง เป็นคนที่พึ่งตนเอง เป็นลักษณะของคนที่อยู่ได้ด้วยตนเอง ไม่มีใครฉันก็อยู่ของฉันได้เนาะ Queen of Swords หมายถึง <coughs> อุปสรรคปัญหาต่างๆนะ คุณจะสามารถเอาชนะมันได้ แล้วก็หาทางมีวิธีที่จะแก้ไขมันได้ในทุกๆเรื่องที่จะเข้ามาเนาะ ใบหนึ่งนะ โอ้ย 10 ดาบ <laughs> ว้าย 10 ดาบ 10 ดาบบอกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอปัญหามรสุม หรือไม่ก็ตอนนี้ให้ระวังเนาะ ปัญหามรสุมชีวิตต่างๆ การเจ็บป่วย เจ็บหลังคอบ่าหลังไหล่ไปถึงสะโพกเนาะ มีบางคนอาจจะมีเกณฑ์ต้องผ่าตัดเนาะ แต่ว่า10ดาบอะเขาบอกว่ามรสุมชีวิตที่คุณกำลังเจอหรือเคยผ่านพ้นมาแล้วเนี่ย ตอนนี้มันกำลังจะพ้นไปแล้วเนาะ10ดาบมันหมายถึงคุณได้เจอปัญหามาถึงที่สุดแล้วอะ มันมีแค่10ดาบเท่านั้นแหละ ต่อจากนี้ชีวิตของคุณจะได้เริ่มต้นใหม่แล้ว ได้มีสิ่งดีๆเข้ามาใหม่แล้วเนี่ย The World สิ่งดีๆ เรื่องดีๆ รอคุณอยู่ ให้คุณคิดบวก คิดแต่เรื่องดีๆ เพราะว่า The World เขาเป็นลักษณะของคนที่คิดบวกอะ คิดถึงแต่ความสุข คิดถึงแต่ในเรื่องที่เป็นสิ่งที่น่ายินดีเนาะ อย่างนั้นน่ะ เนี่ย เรื่องต่างๆ เรื่องเลวร้ายต่างๆ มันกำลังจะจบและมันกำลังจะผ่านพ้นไปแล้วเนาะ คุณกำลังจะได้รับความสุข การเฉลิมฉลอง การได้เจอเพื่อน สังคมใหม่ เพื่อนใหม่ หรืออาจจะเป็นเพื่อนแนะนำคนดีๆ คนที่มีอายุมากกว่าเนี้ยมาให้เราก็ได้เนาะในช่วงนี้นะคะ เนาะให้คุณรับไว้แต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆเนาะ เรื่องไหนที่เขา มาบอกมาเตือนก็เก็บไว้คิดพิจารณาเนาะ เราดูไพ่อ่านไพ่รู้เรื่องดวงเพื่อให้เราเป็นคนที่อยู่เหนือดวงเนาะ ไม่เชื่อไม่งมงายเนาะ โดยรวมแล้วเราว่าไพ่คุณดีนะ ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องต่างๆ มันกำลังจะจบและมันกำลังจะได้เริ่มต้นใหม่แล้วกับชีวิตนี้เนาะ สิ่งต่างๆ เรื่องดีๆ ให้รับไว้ คิดแต่เรื่องดีๆ สิ่งบวกๆ เรื่องที่เป็นพลังงานบวกๆ เนาะ โอเคนะคะ คนราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภ เรา อยากให้ทุกคนมีความสุข สำเร็จในทุกสิ่งที่ปรารถนานะคะ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงิน เงินทองไหลมาเทมา สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ดูแลเรื่องสุขภาพกันด้วยเนาะช่วงนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่ Happy New Year ด้วยนะ ราศีพฤษภนะคะ Magic Tarot by Kitty ค่ะ